โอ้ย อันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะปลาที่เนี่ยโลละแปดสิบบาท อันนี้นะสาว
ไม่ใช่มันหันสาวมันหันปี หนูจะเอาจะเอาปลาเหรอ
ฟ้าใส
ปลาใส
นี่ก็แฟนแล้วก็แม่แล้วก็น้า
สอนผมก็หน่อยได้ไหม พี่แฮม
เปีย
ไปหน่อย
เอาหำ
อันนี้ร้อยสามสิบบาทเนี่ยเลย บักว่า
ร้อยสามสิบก็คือร้อยสามสิบบาทนะ
อ๋อคือเอาหอด ยังมีบัง
พามาชมตลาด อันนี้ตลาดอะไรนะ อันนี้ตลาดอะไรนะพี่
พวงทองครับ
ตลาดพวงทองเชียงรายครับพี่
ห้าบาท
โอ้ยยอแบบ
ว้าว
ก็ใช่ถุงใส่ออก มาลงมาจุ่มจุ่มชี้มาดิ
ดูมีปลาดุกด้วย
ว้าว
บักวะ
อันนี้สามสิบสอง
ไปเราไปเดินกันต่อ
เอาไปเทศตู้ไว้
เห็นนี่ไหม
นั่นบ่ย้าย
เขาเรียกมะเขือม่วงไหม
มันต้อง
แม่ค่ะเจ้าไม่อยากกินเปรี้ยวเจ้า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มะเขือม่วงเหรอ
ถุงที่แป้ง
เอาสองถุง
บอกบอกกินแล้วย้ายฝ่าเจ้า
นี่ไงอย่างเงี้ยแหนมถุงละสิบบาทเหรอ สิบบาท อันนี้แหนมมาทุกคน แหนมไม่อย่างอะปะ เนี่ยปลาจ่อมปลาจ่อมปลาจ่อมสิบบาท นะครับ ถุงละเท่าไหร่สิบสิบสองบาทเหรอ
ห้าสิบ
ถุงละห้าสิบ อันนี้ไข่เป็ดถุงละห้าสิบ
นั่นมันไปเอาบ้านผู้หญิงนั่น บ้านไอ้หลาน
คือต้นหอมคืออะไรใส่ด้วย แล้วต้นหอมเขามี
เอาไว้ร้านผัก
เอาบักเกียเทศไปน้ำถุงนึง
ได้เลยจ้า
นี่ถุงเท่าไหร่
ยี่สิบบาทจ้ะ
สามบาท
เอาใส่ถุงแล้วค่ะ
แล้วยี่สิบบาท ขอถ่ายหน่อยนะพี่ผมจะเอาไปลง YouTube ขอถ่ายหน่อย
โอเคค่ะ
ขายโหลดไปที่เป็นหยัง
แน่เลย
อ๋อ
ให้แม่ไม่ต้อง
แม่ใส่
ของนี่เหรอ
แล้วแต่เสียวเขา อันนี้จำเท่าไหร่คะ แยกบาทผี
บาทจ้า
สิบบาทเหรอเอาสองอัน
อยู่กำละสิบบาท อันนี้กำละสิบบาทนะอันนี้กำละสิบบาทถ้ากรุงเทพ ถ้ากรุงเทพกำละยี่สิบนะเนี่ย
สี่สิบหกสิบบาท
ถ้าชลบุรีกำละยี่สิบกรุงเทพยี่สิบอันนี้คือดอกหอมนะ ใช่ไหมอันนี้มันดอกหอมก็
โดหอค่ะ เขาแย่ไปเลยล่ะ
ร้านเด็ด
ไปกับพี่แล้วมั้ง